สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุก ท่านนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ เปิดบ่อใหม่นะครับ ไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่จะ เขาเรียกว่าเป็น แก้มลิงนะครับ เป็นคลองแต่ทำแก้มลิงนะครับ ดูลักษณะ นะครับ คลองต่อเชื่อมนะครับ แล้วก็จะทำแก้มลิงนะครับ เพื่อที่จะ เจาะ หลุมขนมครกนะครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่ก็ประมาณน่าจะหนึ่งงานได้นะครับ หนึ่งงานหนึ่งงานเท่ากับ เท่าไหร่ครับ หรือว่าครึ่งงานนะครับ เป็นคลองต่อเชื่อมนะครับ มาฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะมาทำ หลุมขนมครกในจุดตรงนี้นะครับ ไม่ได้ลงจากรถนะครับ ผมอยู่บนแมคโครนะครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมเดินชมนะครับ ให้ชมเพื่อ ความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าของการขุดของเรานะครับ ว่าขุดถึงไหนแล้วนะครับ บ่อที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนบ่อตรงนี้น่าจะเป็นบ่อที่3ที่มีแก้มลิงนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นคลองซอยแล้วก็เหลืออีก หลายลูกอยู่นะครับ อยู่ข้างหน้าฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ เราจะเก็บจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ค่อนข้างจะกว้างกว่า ข้างหน้าก็จะเป็นพื้นที่แคบ นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชม วันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นะครับ ท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้างานขุดของเรา เป็นดินดีมากนะครับ ขุดลงไปประมาณ 3 เมตรนะครับ น้ำเริ่มซึมออกมาแล้วนะครับ หลุมขนมครกฝั่งนู้นนะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ลอกหน้าแรก ลงไปชั้นที่ 2